ถ้าจะพูดถึงซีรีส์แฟนตาซีเหนือจินตนาการ เมื่อมีการค้นพบเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เอฟ ไฟว์ จี ไนน์ ทำให้เด็กที่เกิดมานั้นต้องกลายเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ หรือที่เรียกว่าไฮบริด Sweet Tooth ซีซั่นที่ สอง ครับ ที่จะบอกเรื่องราวของกัส เด็กไฮบริดครึ่งกวาง หลังจากที่เขาอาศัยอยู่ในป่า ใช้ชีวิตร่วมกับพับบาพ่อของเขาเพียงแค่สองคน ตัดขาดจากโลกภายนอก โดยที่มีกลุ่มองค์กรทหารลาสเมนที่ออกไล่ล่าพวกไฮบริดแต่แล้วโชคชะตาก็ไม่เข้าข้างกัสเมื่อพับบาต้องจากไป ทิ้งไว้แค่เพียงรูปผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเบอร์ดี้แม่ของกัสเอาไว้ให้ ทำให้เขาจะต้องออกเดินทางเพื่อตามหาแม่ จากนั้นกัสก็เจอเข้ากับเจฟเพิร์ดหรือว่าพี่เบิ้มผู้ที่เป็นอดีตนักล่าไฮบริดที่กลับตัวกลับใจคอยช่วยให้กัสในการเดินทางไปที่โคโลราโด ส่วนทางด้านของดรสิงห์ที่พยายามค้นหาวิธีรักษาเชื้อไวรัส และทางด้านของเอมี่หญิงสาวมนุษย์ที่รับเลี้ยงเด็กไฮบริดเอาไว้เธอได้ทำการรับเลี้ยงเวนดี้เด็กหญิงครึ่งหมูมาเป็นลูกบุญธรรม กันและเจฟเพิร์ดที่กำลังจะขึ้นรถไฟไปที่โคโลราโด ทั้งสองถูกจับตัวเอาไว้ แต่ก็ได้แบร์เด็กหญิงหัวหน้ากลุ่มต่อต้านลาสเมนเข้ามาช่วยเอาไว้ หลังจากนั้นกลุ่มต่อต้านก็แตกแยกทำให้กัตกับเจฟเพิร์ดสามารถหนีรอดมาได้ พร้อมกับได้แบร์มาร่วมเดินทางอีกด้วย ทางด้านของเอมี่และเวนดี้ถูกกลุ่มลาสเมนตามล่าทำให้เวนดี้กับเด็กไฮบริดถูกจับตัวไปส่วนทางด้านของดรสิงห์ที่ได้เจอเข้ากับนายพลแอบบอตผู้นำของกองกำลังลาสเมน แอบบอตจับตัวดรสิงห์เอาไว้เพื่อให้ทดลองหายาต้านเชื้อไวรัส ทางด้านของกัสทั้งสามครับเดินทางมาถึงบ้านของเบอร์ดี้ แต่ทว่าเบอร์ดี้ก็ไม่ได้อยู่ที่นั่น จนกระทั่งทำให้กัสได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วพับบากับเบอร์ดี้นั้นไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆของเขา แต่ถ้าว่าการเกิดมาของกัสคือการทดลองในห้องแลบของเบอร์ดี้ ส่วนพับบาก็คือภารโรงที่เบอร์ดี้ขอให้เขารับกัสไปเลี้ยงดู จากนั้นนายพลแอบบอตจึงตามไล่ล่ากัสจนท้ายที่สุดเขาก็จับตัวกัสไปขังรวมไว้กับเวนดี้ ส่วนทางด้านของเจฟเพิร์ดเขาถูกทำร้ายปางตายก่อนที่เอมี่จะเข้ามาช่วยชีวิตเอาไว้ได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Netflix อย่าง Sweet Tooth ในซีซั่นที่ สอง กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หิมะขาวโพลนทุกอย่างรอบบริเวณนั้นกลายเป็นสีขาวไปเกือบจะหมด หญิงสาวคนหนึ่งครับ เธอเดินทางมาที่นี่เพื่อหาบางอย่าง นักวิทยาศาสตร์สาวอย่างเบอร์ดี้ครับ เธอเดินทางมายังอาร์กติก เพื่อที่ตามหาเบาะแสของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส จนกระทั่งเธอก็พบเข้ากับสถานที่ที่ตามหา เบอร์ดี้จึงลงไปสำรวจในถ้ำแห่งนั้น ข้างในถ้ำมีเรือลำหนึ่งที่ถูกปล่อยร้างเอาไว้ ที่นั่นเธอได้พบเข้ากับดอกไม้สีม่วง ก่อนที่เธอจะพบเข้ากับซากมนุษย์ในเรือลำนั้น บนร่างของมนุษย์นั้นมีดอกไม้ดอกใหญ่ขึ้นบนร่างของศพ เธอพบเข้ากับสมุดบันทึกของดอกเตอร์เจมส์แคคเกอร์ และในขณะเดียวกันนั่นเอง เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง จู่ๆสายเชือกก็ดึงร่างของเธอขึ้นไปด้านบน โชคอย่างดีที่เธอนั้นหยิบเอาสมุดบันทึกติดมือมาด้วย เบอร์ดี้สามารถปีนขึ้นไปด้านบน จนกระทั่งพบว่าที่นั่นก็มีรอยเท้าบางอย่างอยู่ ทางด้านของกัส ตอนนี้เขาฝันว่าพี่เบิ้มถูกทำร้าย ก่อนที่เขาจะสะดุ้งตื่นขึ้นมา รอบกายของเขานั้นรายล้อมไปด้วยพวกไฮบริด ตอนนี้พวกเขาถูกจับมาขังเอาไว้ในห้องปั๊มน้ำ ตอนนี้พวกลาสเมนได้ทำการเข้ามายึดในสวนสัตว์เอาไว้ โดยที่พวกไฮบริดถูกเลี้ยงเหมือนกับสัตว์ แม้กระทั่งอาหารก็เป็นอาหารเม็ด พวกเขาที่ทนหิวไม่ไหวจึงเข้าไปกินอาหารเม็ด ส่วนทางด้านของกัสเขาสงสัยว่าเวนดี้ทำไมจะต้องทำมือแบบนั้นด้วย เวนดี้จึงบอกว่ามันเป็นภาษามือ เพราะว่าที่นี่ไฮบริดส่วนใหญ่นั้นมักจะพูดไม่ได้ เพราะว่าพวกเขาไม่มีเส้นเสียงเหมือนกับเรา กัสจึงสงสัยว่าทำไมไม่หาทางหนีออกไปจากที่นี่ เวนดี้จึงบอกว่าที่นี่มันคือสวนสัตว์ มันสร้างขึ้นมาเพื่อขังสัตว์ ฉะนั้นไม่มีทางที่เราจะหนีไปจากที่นี่ได้ หลังจากนั้นเวนดี้ก็แนะนำเพื่อนไฮบริดให้กับกัสได้รู้จักโจโจ้ครับที่เป็นแรคคูน เธอสามารถสื่อสารโดยใช้ภาษามือได้ ส่วนทางด้านของจูเนียร์ไฮบริดครึ่งนกฮูก ฮีลี่ไฮบริดครึ่งนก เธอมีความสามารถในการเลียนเสียงได้ ส่วนฝาแฝดแอนนาพันนาไฮบริดครึ่งกระรอก เออนั้นก็คือไฮบริดช้างที่สามารถพูดได้ ส่วนทางด้านของมายา เธอเป็นไฮบริดลิง ส่วนฟลินนั้นก็คือไฮบริดกระรอก ออโต้ไฮบริดมนุษย์เม่น ส่วนแม็กนั้นก็เป็นไฮบริดสกัง และสุดท้ายเท็ดดี้ไฮบริดครึ่งเต่า ก่อนที่เวนดี้จะบอกว่ายังเหลืออีกคนหนึ่งที่ถูกพาตัวไปเมื่อคืน เขาคือรอยมนุษย์กิ้งก่า โจโจ้จึงถามว่าแล้วเขาจะกลับมาไหม เวนดี้จึงบอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารอยจะกลับมาเมื่อไหร่ ส่วนทางด้านของราณี เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา หลังจากที่แฟนหนุ่มของเธอเข้ามาฉีดยาให้กับเธอ ดอกเตอร์สิงห์ได้บอกว่าพวกนั้นให้ห้องแลบกับเขา และเขาก็ทำการสกัดเอาสารจากไฮบริดเพื่อทำซอสสูตรลับ และยาที่ราณีได้รับไปก็คือซอสสูตรลับ ดอกเตอร์สิงห์ไม่มีทางเลือก เขาจำเป็นจะต้องฆ่าไฮบริดเพื่อที่จะได้ยามารักษาให้กับราณี เขาบอกว่าตั้งแต่ที่เข้ามาที่นี่ก็ยังไม่ได้พักเลย หลังจากนั้นดอกเตอร์สิงห์จึงถูกพาตัวออกมา นายพลแอบบอตก็ได้เข้ามาบอกว่าตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว เราจะต้องหาทางรักษาเชื้อไวรัสนี้ให้ได้อย่างถาวร ไม่ใช่แค่ชั่วคราว ก่อนที่เขาจะสั่งว่าระหว่างที่เขาออกไปทำธุระ สองสาม วัน ระหว่างนี้ดอกเตอร์สิงห์จะต้องหาทางคิดค้นตัวยาที่รักษาเชื้อไวรัสให้ได้ ดอกเตอร์สิงห์จึงบอกว่าเขาต้องการพักเพราะว่าเขาไม่ได้พักมาหลายวันแล้ว แอดบอตจึงบอกว่าเมื่อเช้าเพิ่งจะมีคนของเราตายไปเพราะว่าเชื้อไวรัสนั่น ในขณะที่นายหลับ แต่ถ้าว่าเชื้อไวรัสมันไม่หลับไปกับนาย มันจะยังคืบคลานแพร่กระจายไปทั่ว เพื่อไม่ให้มนุษย์สูญพันธุ์ สิ่งที่ดร.สิงห์จะต้องทำก็คือ เขาจะต้องหาทางคิดค้นยาที่ต้านเชื้อไวรัสให้ได้ นายพลจึงบอกว่าราณีจะไม่ได้ยาอีกโดส ถ้าหากดร.สิงห์ยังหาทางคิดค้นสูตรยาต้านไวรัสไม่ได้ ดร.สิงห์จึงบอกว่ายาโดสที่ฉีดไปให้กับราณีครั้งล่าสุดมันอยู่ได้ไม่นาน แต่ถึงอย่างไรนายพลก็ยังยืนยันว่าเขาต้องการยาต้านไวรัสให้ไวที่สุด ระหว่างนี้นายพลก็มอบหมายให้จอห์นนี่เป็นคนคุมที่นี่แทนเขา ดร.สิงห์จึงบอกให้จอห์นนี่เตรียมห้องผ่าตัดเลยตอนนี้ เพราะว่าดร.สิงห์ไม่มีเวลาอีกแล้ว เขาจะต้องเร่งมือหาทางสกัดยาต้านไวรัสให้ไวที่สุด ทางด้านของเวนดี้ เธอถามกัตว่าพวกลาสเมนจับนายมาได้ยังไง กัตจึงเล่าว่าในตอนนั้นเขาติดต่อผ่านวิทยุเพื่อหาบางอย่าง ในขณะนั้นโจโจ้ก็บอกว่าเราอาจจะใช้วิทยุเพื่อติดต่อกับแม่ได้ พวกเขาจึงคิดออกว่าทางเดียวที่จะหนีออกไปจากที่นี่ได้ จะต้องโทรหาเอมี่ เพราะว่าเอมี่จะได้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน เธอน่าจะช่วยเราหนีออกไปจากที่นี่ได้ แต่ถ้าว่าปัญหาของพวกเขาก็คือ พวกเขาจะหาวิทยุมาจากไหน เออจึงบอกว่าห้องวิทยุมันอยู่ด้านบน เมื่อรู้ว่าวิทยุอยู่ที่ไหน ปัญหาต่อมาเลยก็คือ พวกเขาจะออกไปโทรหาแม่ได้อย่างไง พวกเขาจึงให้บ๊อบบี้ช่วย โดยที่บ๊อบบี้ได้ทำการแอบขุดดินมุดออกไป จนกระทั่งเขาก็ได้กุญแจมา พวกเขาช่วยกันไขกุญแจประตูจากด้านนอก จนกระทั่งสามารถไขออกไปได้ แต่ถ้าว่าในตอนนี้พวกทหารมันก็อยู่ด้านนอก แต่แล้วพวกมันก็ไม่เห็นพวกเขา ตอนนี้พวกเขาจะต้องรีบไปยังห้องสื่อสาร โดยที่กัสจะไปกับเวนดี้ ทั้งสองสามารถแอบเข้าไปในห้องนั้นได้ เมื่อเวนดี้ได้โอกาส เธอจึงเข้าไปโทรหาเอมี่ โดยที่บอกว่าตอนนี้เธอกับเพื่อนๆนั้นถูกจับมาอยู่ในห้องปั๊มน้ำ และมันก็อยู่ใต้โรงช้าง และในตอนนี้พวกมันได้จับตัวรอยไป ก่อนที่กัสจะเข้ามาพาเวนดี้แอบเข้าไปในโต๊ะ เพราะว่าตอนนี้มีคนเข้ามาที่นั่น ในระหว่างนั้นกัสก็ได้เจอบางอย่าง มันคือกล่องบรรจุศพไฮบริดครับ ภายในนั้นก็คือรอย เมื่อเห็นแบบนั้นก็ทำให้เวนดี้ตกใจอย่างมาก พวกเขากำลังจะเข้าไปส่งสารอีกครั้ง แต่ทว่าในครั้งนี้พวกเขาก็ถูกจอห์นนี่จับตัวเอาไว้ได้ พวกเขาถูกส่งตัวกลับไปยังห้องขัง ก่อนที่มายาจะส่งกุญแจให้กับจอห์นนี่ และในตอนนั้นจอห์นนี่ก็เห็นว่าพวกเขาให้บ๊อบบี้ขุดรูออกไป พวกทหารจึงใส่ปลอกคอ จี พี เอส ให้กับบ๊อบบี้เอาไว้ หลังจากนั้นทุกคนก็เข้ามาถามว่าแม่ว่ายังไงบ้าง เวนดี้ก็ไม่มีคำตอบให้กับเพื่อนๆ ฟลินจึงถามว่าแล้วเธอเห็นรอยบ้างไหม เวนดี้ที่คิดอยู่นานว่าจะบอกเพื่อนยังไงดี เธอจึงบอกว่ารอยคงไม่กลับมาแล้ว ทำให้ทุกคนตกใจ กัดจึงอ้างว่าตอนนี้รอยหนีไปได้แล้ว เขาเป็นอิสระ ทำให้ทุกคนกลับมามีความหวังอีกครั้ง ส่วนทางด้านของนายพลแอบบอตเขาได้เข้ามาติดต่อกับกลุ่มอื่นๆเพื่อขอความร่วมมือในการหาทางต่อต้านเชื้อไวรัสในครั้งนี้แต่ทว่าก็ไม่มีใครยอมร่วมมือกับแอดบอต ส่วนทางด้านของสวนสัตว์ในตอนนี้พวกเขาได้ทำการติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ในตอนนี้พวกเด็กๆจะต้องหาทางเอาปลอกคอออกไปจากคอของบ๊อบบี้เวนดี้จึงถามว่าทำไมจะต้องบอกกับทุกคนว่ารอยไม่เป็นไรกัสจึงบอกว่าเราจำเป็นจะต้องทำทุกคนอาจจะมีความหวังขึ้นมากัสจึงถามว่าแล้วเธอจะบอกอะไรกับพวกเขาเวนดี้จึงบอกว่าเธอจะบอกความจริงกับทุกคนถ้าถูกจับตัวไปแล้วจะไม่มีวันได้กลับมากัสจึงบอกว่าเราจะไม่มีทางเป็นเหมือนลอยเราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกันระหว่างนั้นพวกเขาก็เห็นว่าเท็ดดี้นั้นกลัวความมืดอยู่เวนดี้จึงเล่าว่าปกติแล้วแม่จะติดไฟกลางคืนเอาไว้ให้เพื่อให้เขาได้นอนหลับหลังจากนั้นจู่ๆประตูก็เปิดออกจอนนี่ได้เข้ามาพาตัวกัสออกไปกัสถูกพาตัวไปในห้องแลบของด็อกเตอร์สิงห์หลังจากนั้นด็อกเตอร์สิงห์ก็เข้ามาคุยกับกัสเขาถามกัสว่าพูดได้ไหมมีชื่อหรือเปล่าแต่ทว่ากัสก็ไม่ตอบด็อกเตอร์สิงห์จึงบอกว่าอีกไม่นานถ้านายไม่คุยกับฉันจะมีชายสี่คนเข้ามาจับตัวนายไปอีกห้องหนึ่งเพื่อชำแหละกัสจึงถามว่าคุณทำอะไรกับลอยทำให้ด็อกเตอร์สิงห์รู้ว่ากัสนั้นก็สามารถพูดได้เขาจึงเริ่มถามทีละคำถามชื่ออายุของกัสกัสจึงบอกว่าเขาอายุสิบขวบก่อนที่ดร.สิงห์จะถามว่าแล้วใครสอนนายพูดกัสจึงบอกว่าพับบาของผมทำให้ดร.สิงห์เข้าใจว่าพับบานั้นจะต้องเป็นพ่อของกัสแน่ๆกัสจึงบอกว่าเขาไม่มีพ่อแม่ด้วยซ้ำก่อนที่กัสจะถามอีกครั้งว่าคุณทำอะไรกับลอยดร.สิงห์จึงบอกว่าราณีแฟนสาวของเขากำลังป่วยและรอยให้บิดกิ้งก่าคนนั้นก็ช่วยชีวิตของราณีเอาไว้ดร.สิงห์ได้เข้ามาบอกว่าแท้จริงแล้วเขาไม่ใช่คนไม่ดีเขาก็ถูกจับตัวมาเหมือนกันเขาพยายามหาทางคิดค้นยาต้านไวรัสก่อนที่ดร.สิงห์จะสับสนว่าถ้าหากกัสอายุสิบขวบมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเชื้อไวรัส เอฟ ไฟว์ จี ไนน์ มันเริ่มระบาดเมื่อเก้าปีก่อนทำให้เขาสงสัยว่าพ่อแม่ของกัสจะต้องเกี่ยวข้องกับการเกิดเชื้อไวรัสชนิดนี้แน่ๆดร.สิงห์จึงบอกว่าตอนที่กัสมาที่นี่พวกทหารได้ตรวจแล้วว่าแท้จริงแล้วกัสไม่มีสะดือเป็นไปได้ว่ากัสไม่ได้เกิดมาจากมนุษย์และเขาอาจจะเกิดมาจากผลการทดลองในห้องแลบก็ได้ดร.สิงห์จึงบอกว่าเขาต้องการจะพบกับพับบาของกัสหน่อยกัสจึงบอกว่าตอนนี้พับบาของเขาตายไปแล้วแต่ว่าเขาก็เห็นพับบาอีกครั้งในตอนที่เขาตกลงในทุ่งดอกไม้สีม่วงดร.สิงห์จึงขอให้กัสพาไปพบพับบาอีกครั้งและเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนเดียวที่จะช่วยชีวิตกัสได้และเขาก็รับปากว่าเขาไม่อยากจะได้สารจากกระดูกสันหลังของกัสแต่เขาอยากได้ความทรงจำของกัสและกัสจะต้องคิดให้ออกว่าเขามาจากไหนกันแน่ต้นตอของเรื่องนี้ต้องหวังพึ่งกัสแล้วหลังจากนั้นกัสก็ขอไฟฉายจากดร.สิงห์กลับมาด้วย หลังจากนั้นกัสก็ถูกพาตัวกลับมาก่อนที่เขาจะเอาไฟฉายไปติดในโถแก้วเพื่อให้เท็ดดี้ได้นอนหลับ ส่วนทางด้านของราณีตอนนี้เธอทำการสวดภาวนาให้กับเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ผ่านไปได้ ในขณะเดียวกันนั่นเองดอกเตอร์สิงห์ก็พบว่าในห้องของราณีนั้นมันมีดอกไม้สีม่วงงอกขึ้นมา ภาพตัดมาที่แบร์หรือว่าเบกกี้ตอนนี้เธอติดต่อกับเบอร์ดี้ได้แล้วเบอร์ดี้จึงขอคุยกับจูดี้เพื่อนของเธอเบกกี้จึงบอกว่าจริงๆแล้วเธอเดินทางมากับกัสเมื่อเบอร์ดี้ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอย่างมากเบอร์ดี้อยากจะทราบว่าตอนนี้ริชาร์ดหรือว่าพับบาร์ของกัสนั้นยังอยู่ไหมเบกกี้จึงบอกว่าตอนนี้ริชาร์ดตายไปแล้วเบอร์ดี้จึงคิดได้ว่าการที่เบกกี้เปิดโทรศัพท์เอาไว้แบบนี้เป็นไปได้ว่าพวกลาสเมนจะต้องตามมาแน่ๆเธอจึงบอกว่าโทรศัพท์นั้นมีเครื่องติดตามเท่ากับว่าถ้าเปิดใช้งานพวกลาสเมนจะต้องรู้แน่ๆว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเบอร์ดี้จึงถามว่ากัสได้เจอเทปหรือยังเบกกี้จึงสงสัยว่ามันเป็นเทปอะไรเบอร์ดี้จึงบอกว่าเทปมันเขียนติดเอาไว้ว่าเชดดี้โกรฟเพราะว่าเธอนั้นอัดข้อความเอาไว้ในเทปเมื่อได้ยินแบบนั้นเบกกี้กับจูดี้จึงเข้าไปหาเทปในห้องใต้หลังคาจนกระทั่งพวกเขาก็พบเข้ากับเทปนั้นและในขณะเดียวกันนั่นเองพวกลาสเมนก็ตามพวกเขามาที่นี่จูดี้จึงขังเบกกี้เอาไว้จูดี้จะเข้าไปรับมือกับพวกลาสเมนเองเธอใช้ปืนไฟถ่วงเวลาพวกนั้นเอาไว้ให้ส่วนทางด้านของเบกกี้เธอพยายามหนีออกมาก่อนที่เธอจะพลัดตกลงมาจากหลังคาเธอได้หยิบเอาเทปนั้นหนีไปได้และในตอนนี้บ้านของเบอร์ดี้นั้นก็ถูกเผาไปแล้วภาพตัดมาที่สวนสัตว์ในตอนนี้พวกทหารได้เอาอาหารเม็ดมาเทให้กับพวกเขาก่อนที่กัสจะพบเข้ากับด็อกตุ๊กตาเน่าของเขาที่พี่เบิ้มได้เก็บเอาไว้ทำให้กัสรู้ว่าตอนนี้เจฟเพิร์ดนั้นยังไม่ตายแน่ๆและในขณะเดียวกันเวนดี้ก็ได้กลิ่นของเอมี่ด้วยทำให้พวกเขามีความหวังอีกครั้ง ภาพได้ตัดมาที่เจฟเพิร์ดเขาได้ถูกช่วยเอาไว้เอมี่ครับพาเจฟเพิร์ดมาที่พักของเธอเจฟจึงถามว่าเห็นคนอื่นๆบ้างหรือเปล่าเด็กหญิงผมหยิกเธออยู่ที่บ้านแถวโกโก้เธอมีชื่อว่าเบลกี้หลังจากที่เอมี่ได้ยินผ่านวิทยุว่าเจอบ้านแถวโกโก้และมันก็ถูกเผาไปแล้วทำให้เจฟคิดว่าเบกกี้น่าจะหนีไปได้ หลังจากนั้นเอมี่ก็บอกว่าต่อจากนี้เราจะต้องไปช่วยเด็กๆให้ได้เพราะว่าตอนนี้กัสก็ถูกจับไปด้วยทำให้เจฟจะต้องร่วมมือกับเอมี่เอมี่บอกว่าเธอจะเข้าไปในอุโมงค์น้ำเก่าและพาพวกเด็กๆออกมาจากที่นั่นแผนการของเธอจะเริ่มในคืนนี้ในขณะเดียวกันนั่นเองเสียงวิทยุก็ดังขึ้นเป็นจังหวะที่เวนดี้ติดต่อผ่านวิทยุมาพอดีเมื่อรู้ว่าตอนนี้รอยถูกพาตัวไปเอมี่จะต้องเข้าไปช่วยเด็กๆให้ไวที่สุดเธอจะต้องเข้าไปในสวนสัตว์ในตอนนี้เลยเจฟจึงเอาตุ๊กตาของกัสไปด้วย ทั้งสองครับทำการปลอมตัวเพื่อเข้าไปที่นั่น โดยที่เอมี่ทำการขนอาหารเข้าไปในนั้น ระหว่างทางที่เข้าไป พวกเขาจะต้องตรวจนิ้วก้อย ถ้าหากนิ้วก้อยเกิดอาการสั่น นั่นก็แปลว่าคนนั้นอาจจะติดเชื้อไวรัสก็ได้ เอมี่ได้เข้าไปส่งของข้างในนั้น ก่อนที่ถูกดักถามจากทหารนายหนึ่ง เธอจึงบอกว่าเธอได้รับหน้าที่ให้ดูแลไฮบริด จากนั้นเจฟก็เข้ามาช่วยเอมี่เอาไว้ ทั้งสองครับต่อสู้กับทหาร จนสามารถจัดการกับเขาลงไปได้ หลังจากที่รู้ว่าตอนนี้มีคนบุกรุกเข้ามา พวกเขาจะต้องส่งสัญญาณเตือน ทำให้เอมี่กับเจฟจะต้องหาทางหนีออกมาจากที่นั่น เจฟให้เหตุผลว่าถ้าเราถูกจับได้ แล้วใครจะช่วยพวกเด็กๆล่ะ ก่อนที่จะไปเจฟจะต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้กัสได้รู้ว่าตอนนี้เขามาช่วยแล้ว เจฟทำการยัดตุ๊กตาเอาไว้ในกระสอบอาหาร ทั้งสองครับรีบวิ่งมาทางอุโมงค์ก่อนที่ใช้อุโมงค์หนีออกมาได้ จอห์นนี่ที่ตอนนี้เขาดูแลที่นี่ เขาจึงสั่งให้ใช้โดรนติดตามพวกมันไป และสั่งให้ลูกน้องไปปิดอุโมงค์นั่น ตอนนี้พวกลาสเมนได้ส่งกองกำลังออกตามล่าทั้งสอง ก่อนที่อาหารจะถูกส่งลงไปให้กับพวกไฮบริด เมื่อกัดรู้ว่าพี่เบิ้มยังไม่ตาย ทำให้พวกเขากลับมามีความหวังอีกครั้ง และในตอนนั้นบ๊อบบี้ก็บอกว่าเขายังไปไหนไม่ได้ เพราะว่าเขามีปลอกคออยู่ พวกเขาจะต้องรีบเอาปลอกคอออกให้กับบ๊อบบี้ ทางด้านของแบล็กกี้ เธอกลับมายังจุดเกิดเหตุ ก่อนที่เธอจะพบเข้ากับภาพของเบอร์ดี้ที่กัดทิ้งเอาไว้ ในตอนนี้เธอจะต้องออกตามหากัด ส่วนทางด้านของด็อกเตอร์สิงห์ เขาได้ทำการพาราณีขึ้นมาในห้องใต้หลังคาที่อยู่เก่าของเอมี่ เพราะว่าเขาจะต้องใช้ห้องขังของราณีในการทำงานของเขา ด็อกเตอร์สิงห์บอกว่าตอนนี้มีเด็กกวางคนหนึ่งที่มีความพิเศษ นี่อาจจะทราบว่าพวกไฮบริดเกิดขึ้นมาได้อย่างไร หลังจากนั้นราณีก็พบเข้ากับการ์ดของเวนดี้ ในเวลาต่อมาจอนนี่จึงเข้าไปพาตัวกัสออกมาหาด็อกเตอร์สิงห์ กัสถูกพาตัวไปยังห้องขังที่ตอนนี้เต็มไปด้วยดอกไม้สีม่วง วิธีเดียวที่จะพากัสไปพบกับพับบาอีกครั้งก็คือจะต้องให้กัสอยู่กับดอกไม้สีม่วง ด็อกเตอร์สิงห์จึงทำการทดลองกับกัสโดยใช้ดอกไม้สีม่วงสะกดจิตของเขาเอาไว้ การทดลองได้เริ่มขึ้น กัสครับได้เห็นภาพที่เยลโลสโตนอีกครั้ง ส่วนทางด้านของเจฟกับเอมี่ที่หนีออกมาได้ ทั้งสองครับจะต้องใช้รถของเอมี่หนีออกมาจากที่นั่น ส่วนทางด้านของจอนนี่เขาเอาอาหารมาให้กับราณี ราณีจึงถามว่าห้องนี้เป็นห้องของใครก่อนที่เธอจะมาอยู่ที่นี่ จอนนี่จึงบอกว่าเป็นห้องของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสร้างมาเพื่อเป็นที่หลบภัยของพวกไฮบริด ราณีจึงบอกว่าเธอยังไม่เคยเห็นพวกไฮบริดเลยสักครั้ง เธอจึงต่อรองกับจอนนี่เพื่อที่จะไปดูไฮบริด ภาพได้ตัดมาที่กัส ตอนนี้ภาพที่เขาเห็นก็คือกระท่อมกลางป่าหลังหนึ่ง บ้านที่กัสได้โตมาทำให้ด็อกเตอร์สิงห์สงสัยว่าทำไมมันเป็นกระท่อมแทนที่จะเป็นห้องแลบ ด็อกเตอร์สิงห์จึงขอให้กัสเข้าไปในกระท่อมนั้น และเขาก็ถามว่าในนั้นมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์อะไรบ้าง กัสจึงบอกว่าที่นี่ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก ทำให้ด็อกเตอร์สิงห์รู้ว่าถ้างั้นพับบาก็คงจะไม่ใช่คนที่สร้างกัสขึ้นมาแน่ๆ เขาจึงขอให้กัสย้อนกลับไปในอดีตก่อนหน้านี้ ตอนที่เขายังเป็นทารก หลังจากนั้นกัสก็เห็นภาพในห้องแลบของการมิดไนท์ซัน และภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในฟอร์ตสมิธ หลังจากนั้นกัสจึงขอให้ช่วยเขาออกไป ดร.สิงห์จึงเข้ามาช่วยกัสออกมาจากที่นั่น เมื่อได้เบาะแสมาแล้ว ดร.สิงห์ก็รู้ว่าฟอร์ดสมิธเป็นคนสร้างไวรัสและพวกไฮบริดขึ้นมา ทางด้านของเบกกี้ ตอนนี้เสบียงของเธอก็หมดแล้ว ก่อนที่เธอจะพบเข้ากับคาราวานของคนกลุ่มหนึ่ง เบกกี้จึงแอบขึ้นไปบนท้ายรถ เพื่อที่จะขโมยเอาเสบียงของคนพวกนั้น ก่อนที่เธอจะถูกจับได้ จอร์แดนชายหนุ่มที่ร่วมคาราวานมาด้วย ให้เบกกี้โชว์นิ้วก้อย เพื่อดูว่าเธอติดเชื้อไวรัสหรือเปล่า หลังจากนั้นเบกกี้จึงขอติดรถไปกับจอร์แดน ตอนนี้เธอกำลังตามหาเพื่อน จอร์แดนจึงยอมให้เธอนั้นติดสอยห้อยตามไปด้วยทางด้านของเอมี่กับเจฟเพิร์ดทั้งสองครับได้ทำการซ่อมรถ จนกระทั่งรู้ว่าตอนนี้โดรนของพวกลัสเมนนั้นได้ตามพวกเขามา ทั้งสองครับทำการหนีออกมาจากที่นั่น ตอนนี้โดรนของพวกลัสเมนก็บินตามพวกเขาไป วิทยุได้ประกาศว่าตอนนี้มีผู้บุกรุกสองคน ชายร่างใหญ่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ทางด้านของทั้งสองครับ พวกเขาจะต้องหนีจากโดรนให้ได้ ก่อนที่เจฟจะสามารถสอยโดรนให้ตกลงไปได้ และพวกเขาก็หนีออกนอกเมืองได้สำเร็จเมื่อพวกไฮบริดได้ยินแบบนั้นก็ใจฝ่อทันที ทางด้านของกัส ระหว่างที่ถูกส่งตัวไปยังห้องขัง เขาได้ทำการเก็บสีเอาไว้กับตัว ทางด้านของเจฟ เขาได้บอกว่าจะต้องหากองกำลังเสริม เพื่อที่ช่วยต่อกรกับกลุ่มลัสเมน ถ้าไปหาเพื่อนของเจฟ แน่นอนว่าเขาสามารถช่วยพวกเราได้แน่ ทางด้านของกัส เมื่อกลับมาในห้องขัง เขาบอกกับเพื่อนๆไปว่าหลังจากที่หนีไปได้ เราจะหนีไปยังเยลโลสโตน บ้านเก่าของกัส กัสจึงอาสาวาดภาพให้ทุกคนได้ดู และเรื่องราวในตอนที่หนึ่งและตอนที่สองก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ